เรื่องราวในวันนี้ จะขอนำเรื่องราวของพระจูฬปันถกเถระ เอตทัคคะในทางผู้ชำนาญในมโนมยิทธิมาเล่าสู่กันฟังครับ เรื่องราวของพระจูฬปันถกะนั้น เป็นตัวอย่างที่ดีของคนที่ชอบดูถูกผู้อื่น ครั้งหนึ่งในอดีต ท่านเคยหัวเราะเยาะผู้ที่มีปัญญาน้อย ไม่สามารถท่องจำข้อธรรมได้แม้แต่เพียงบทเดียว ด้วยผลกรรมนั้นทำให้ในชาติสุดท้ายนี้ท่านจูฬปันถกะนั้น เป็นผู้ที่มีปัญญาทึบไม่ฉลาดในพระธรรมวินัย แต่ด้วยบารมีที่ท่านสั่งสมมา ทำให้ท่านสามารถบรรลุอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ โดยเรื่องราวของท่านนั้นมีอยู่ว่า ท่านจูฬปันถกะบังเกิดเป็นบุตรของธิดาแห่งเศรษฐีในเมืองราชคฤห์ เดิมชื่อว่าปันถกะ เพราะเกิดในระหว่างทาง มีพี่ชายชื่อปันถกะ เพราะเกิดในระหว่างทางเหมือนกัน ท่านเป็นน้อง มีคำว่าจุลข้างหน้า จึงเป็นจูฬปันถกะ ส่วนผู้เป็นพี่ชาย เติมคำว่ามหาข้างหน้า จึงเป็นมหาปันถกะ มีเรื่องเล่าว่าในเมืองราชคฤห์มีธิดาของเศรษฐีคนหนึ่ง เมื่อเจริญวัยเป็นสาวแล้ว บิดามารดาป้องกันรักษาอย่างเข้มงวด ให้อยู่บนปราสาทชั้นที่7 แต่ธิดานั้นเป็นคนโลเล มีนิสัยไม่แน่นอนในผู้ชาย จึงได้เสียกับคนรับใช้ของตน ต่อมากลัวคนอื่นจะรู้ จึงชวนกันหนีออกจากปราสาทไปอาศัยอยู่ในหมู่บ้านอื่นที่คนไม่รู้จักตน ภายหลังภรรยาตั้งครรภ์ เมื่อครรภ์แก่ใกล้จะคลอด จึงตกลงกับสามีว่า จะไปคลอดที่บ้านเดิม ส่วนสามีกลัวบิดามารดาลงโทษ แต่ขัดภรรยาไม่ได้ จึงอาสาว่าจะพาไป แต่แกล้งทำเป็นผัดวันประกันพรุ่งว่า พรุ่งนี้ก่อนค่อยไป จนล่วงไปหลายวัน ภรรยาเห็นเช่นนั้นจึงรู้ถึงความประสงค์ของสามี อยู่มาวันหนึ่ง เมื่อสามีออกไปทำงานนอกบ้าน จึงสั่งคนผู้คุ้นเคยกัน อยู่ในบ้านใกล้เคียงกัน ให้บอกเรื่องที่ตนไม่อยู่แก่สามี แล้วหนีออกจากเรือน เดินไปตามหนทาง พอถึงระหว่างทางก็คลอดบุตรเป็นชาย ส่วนสามีเมื่อกลับบ้านไม่เห็นภรรยา สืบถามทราบว่าหนีกลับไปบ้านเดิม จึงออกติดตามไปทันในระหว่างทาง แล้วก็พากันกลับมาอยู่ที่บ้านนั้นอีก และได้ตั้งชื่อทารกนั้นว่าปันถกะ การต่อมาก็คลอดบุตรโดยทำนองนั้นอีก จึงตั้งชื่อว่าจูฬปันถกะ เพราะเกิดทีหลัง ตั้งชื่อบุตรคนแรกว่ามหาปันถกะ เพราะเกิดก่อน เมื่อมหาปันถกะเติบโตแล้ว ไปเล่นกับเด็กเพื่อนบ้านด้วยกัน ได้ยินเด็กพวกนั้นเรียกปู่ย่าตายาย ส่วนตนไม่มีคนเช่นนั้นจะเรียก จึงไปถามมารดาว่า แม่ครับ เด็กๆพวกอื่นเรียกคนสูงอายุว่าตาบ้าง ยายบ้าง ก็ญาติของเราในที่นี้ไม่มีบ้างหรือ มารดาของท่านตอบว่า ลูกเอ๋ย ญาติของเจ้าในที่นี้ไม่มีหรอก แต่ตาของลูกที่ชื่อว่าธนเศรษฐีอยู่ในเมืองราชคฤห์ ในที่นั้นญาติของเรามีมากมาย ท่านมหาปันถกะจึงถามต่อไปว่า ก็แล้วทำไมแม่ไม่ไปอยู่เมืองราชคฤห์นั้น ฝ่ายมารดาไม่บอกความจริงแก่ลูก ลูกจึงรบเร้าถามอยู่บ่อยๆ จนเกิดความรำคาญ ปรึกษากับสามีว่าพวกลูกของเรารบเร้าเหลือเกิน ขึ้นชื่อว่าบิดามารดา เห็นลูกแล้วจะฆ่าจะแกงเชียวหรือ อย่ากระนั้นเลย เราจะพาลูกทั้งสองไปเมืองราชคฤห์ เมื่อถึงแล้ว พักอาศัยที่ศาลาหลังหนึ่งใกล้ประตูเมือง ให้คนไปบอกธนเศรษฐีผู้เป็นบิดา พอบิดารู้ว่าลูกสาวพาหลานชายสองคนมาเยี่ยม ธนเศรษฐีมีความแค้นยังไม่หาย จึงบอกกับคนที่มาส่งข่าวว่า สองผัวเมียอย่ามาให้ฉันเห็นหน้าเลย ถ้าต้องการอะไรก็จงถือเอาไปเลี้ยงชีวิตเถิด แต่จงส่งหลานทั้งสองมาให้ฉัน ฉันจะเลี้ยงดูเอง สองสามีภรรยาก็ถือเอาทรัพย์พอแก่ความต้องการแล้วก็กลับไปอยู่ที่เดิม ส่วนเด็กทั้งสองก็อยู่ที่บ้านของธนเศรษฐีผู้เป็นตาจนเจริญวัยขึ้น มหาปันถกะเมื่อเจริญวัยได้ไปฟังเทศน์กับตาในสำนักของพระศาสดาที่พระเวฬุวันมหาวิหารเป็นประจำ ครั้นได้ฟังพระธรรมเทศนาแล้ว เกิดศรัทธาเลื่อมใสใคร่จะออกบวชจึงบอกตา ตาก็อนุญาตให้บวช พระศาสดาจึงตรัสรับสั่งภิกษุรูปหนึ่งให้จัดการบรรพชาเป็นสามเณร เมื่ออายุครบ 20 ปีแล้วก็อุปสมบทเป็นพระภิกษุ เล่าเรียนพระพุทธวจนะได้มาก เป็นผู้ไม่ประมาท บำเพ็ญเพียรในวิปัสสนากรรมฐาน ไม่นานก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อท่านพระมหาปันถกะได้บรรลุเป็นพระอรหันต์แล้ว เสวยวิมุตติสุขอยู่ ใครจะให้ความสุขเช่นนั้นเกิดแก่จูลปันถกะบ้าง จึงไปขออนุญาตจากตาเพื่อขอให้จูลปันถกะบวช ตาก็อนุญาตให้ตามความประสงค์ พระมหาปันถกะจึงให้จูลปันถกะบวช เมื่อจูลปันถกะได้รับการอุปสมบทเรียบร้อยแล้ว ท่านพระมหาปันถกะผู้เป็นพี่ชายได้สอนคาถาพรรณนาพุทธคุณคาถาหนึ่ง ความว่า ปัทุมังยถาโกกนุทังสุขันทัง ปาโตสิยาพุลมะวีตคันทัง อังคีรสังปัสสะวิโรจมานัง ตะปันตมาทิจมิวันตันเข แปลว่า เธอจงดูพระสักยมุนีอังคีรสะ ผู้มีพระรัศมีแผ่ซ่านออกจากพระวรกาย มีพระพักตร์อันเบิกบานบานประหนึ่งดอกบัวชื่อโกกนุทมีกลิ่นหอม ย่อมขยายกลีบและบานในตอนเช้า มีกลิ่นเรณูไม่จางหาย ท่านย่อมรุ่งเรืองไพโรจน์ ดุจดวงอาทิตย์อันส่องสว่างแผดแสงอยู่กลางท้องฟ้าฉะนั้น ด้วยคาถาเพียงคาถาเดียวเท่านั้น ปรากฏว่าพระจูฬปันถกะเรียนอยู่นานถึง4 เดือนก็ยังจำไม่ได้ ท่านพระมหาปันถกะพี่ชาย พยายามเคี่ยวเข็ญอย่างไรก็ไม่สำเร็จ ในที่สุดก็เห็นว่าท่านเป็นคนโง่เขลาปัญญาทึบ เป็นคนอาภัพในพระพุทธศาสนา ไม่สามารถจะบรรลุคุณธรรมพิเศษเจริญรุ่งเรืองในพระศาสนาได้ จึงตำหนิประณามท่านแล้วขับไล่ออกจากสำนักไปด้วยคำว่า จูฬปันถกะ เธอใช้เวลาถึง4 เดือนยังไม่อาจเรียนคาถาแม้เพียงบาทเดียวได้ นับว่าเธอเป็นคนอาภัพไม่สมควรอยู่ในพระศาสนานี้ เพียงคาถาเดียวยังเรียนไม่ได้ แล้วจะทำกิจแห่งบรรพชิตให้ถึงที่สุดได้อย่างไร เมื่อเป็นเช่นนี้ เธอจงออกไปเสียจากที่นี่เถิด ในวันนั้น หมอชีวกะโกมารภัจได้กราบอาราธนาพระผู้มีพระภาคเจ้า พร้อมด้วยภิกษุสงฆ์500 รูป ไปเสวยและฉันภัตตาหารที่บ้านของตนในวันรุ่งขึ้น ในฐานะที่พระมหาปันถกะผู้ที่มีหน้าที่เป็นภัตตุเทศได้จัดนิมนต์พระภิกษุสงฆ์ทั้งหมดในพระอารามให้ไปฉันภัตตาหารที่บ้านของหมอชีวกะโกมารภัจ เว้นเฉพาะพระจูฬปันถกะเพียงรูปเดียวเหลือไว้ในพระอาราม พระจูฬปันถกะเกิดความน้อยเนื้อต่ำใจในชีวิตและวาสนาของตนเอง คิดว่าตนเองเป็นอาภัพบุคคลในพระพุทธศาสนาไม่สามารถที่จะบรรลุโลกุตตรธรรมได้ จึงตัดสินใจที่จะสึกออกไปเป็นฆราวาสและทำบุญสร้างกุศลต่างๆตามควรแก่ฐานะ จึงได้หลบออกจากวัดตั้งแต่เช้าตรู่ ขณะนั้นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จจงกรมอยู่ ได้ทอดพระเนตรเห็นพระจูฬปันถกะเดินมา จึงตรัสถามว่า จูฬปันถกะ นั่นเธอจะไปไหนแต่เช้าตรู่เช่นนี้ ข้าแต่พระผู้มีพระภาค พระมหาปันถกะได้ขับไล่ข้าพระพุทธเจ้าออกจากอาราม ดังนั้นข้าพระพุทธเจ้าจะไปลาสิกขาพระเจ้าข้า จูฬปันถกะ เธอไม่ได้บวชเพื่อพี่ชาย เธอบวชเพื่อตถาคตต่างหาก เมื่อพี่ชายขับไล่เธอ เหตุไฉนเธอจึงไม่มาหาตถาคต การกลับไปอยู่ครองเรือนจะมีประโยชน์อะไร มาอยู่กับตถาคตจะประเสริฐกว่า พระบรมศาสดาพาพระจูฬปันถกะไปที่พระคันธกุฎี ประทานผ้าขาวบริสุทธิ์ผืนเล็กๆให้ผืนหนึ่ง และทรงแนะนำให้บริกรรมด้วยคาถาว่า ระโชหรนัง ระโชหรนัง พร้อมกับใช้มือลูบคลำผ้าผืนนั้นไปด้วย พระจูฬปันถกะรับผ้ามาด้วยความเอิบอิ่มใจ แสวงหาที่สงบสงัดแล้วเริ่มปฏิบัติบริกรรมพระคาถาลูบคลำผ้าที่พระพุทธองค์ประทานให้ พระจูฬปันถกะบริกรรมได้ไม่นาน ผ้าขาวที่สะอาดบริสุทธิ์ผืนนั้นก็เริ่มมีสีคล้ำเศร้าหมองเหมือนผ้าเช็ดมือ จึงคิดขึ้นว่าผ้าผืนนี้เดิมทีมีสีขาวบริสุทธิ์ แต่อาศัยการถูกต้องสัมผัสกับอัตภาพของเรา จึงกลายเป็นผ้าสกปรกเศร้าหมอง สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ ต่อจากนั้นจึงเจริญวิปัสสนากรรมฐาน ยกผ้าผืนนั้นขึ้นเปรียบเทียบกับอัตภาพร่างกายเป็นอารมณ์ ในที่สุดก็ได้บรรลุพระอรหัตผลพร้อมด้วยปฏิสัมภิทาญาณ คือปัญญาอันแตกฉานมี4ประการคือ 1. อัตถปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในอรรถ 2. ธรรมปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในธรรม 3. นิรุตติปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในภาษา 4. ปฏิภาณปฏิสัมภิทา ปัญญาแตกฉานในปฏิภาณ ครั้นรุ่งเช้า พระผู้มีพระภาคเจ้าพร้อมด้วยพระภิกษุสงฆ์เสด็จไปยังเรือนของหมอชีวกะโกมารภัจเพื่อเสวยภัตตาหารตามที่หมอชีวกะกราบอาราธนาไว้ เมื่อหมอชีวกะน้อมนำภัตตาหารเข้าไปถวายพระบรมศาสดา พระองค์ทรงปิดบาตรและตรัสว่า ยังมีพระภิกษุอีกรูปหนึ่งอยู่ที่วัด หมอชีวกะจึงส่งคนไปนิมนต์ให้ท่านมาฉันภัตตาหาร ขณะนั้นพระจูฬปันถกะเพื่อจะประกาศความเป็นพระอรหันต์ของตนให้ปรากฏ จึงได้เนรมิตพระภิกษุขึ้นถึงจำนวน 1,000 รูปในพระอารามอยู่ในอิริยาบถต่างๆกัน บ้างก็สาธยายพุทธคุณ บ้างก็ซักจีวร บ้างก็ย้อมจีวร เป็นต้น เมื่อคนรับใช้มาถึงวัดได้เห็นพระภิกษุจำนวนมากมายอย่างนั้น จึงรีบกลับไปแจ้งแก่หมอชีวกะ พระพุทธองค์ทรงสดับอยู่ด้วย จึงรับสั่งให้คนใช้นั้นไปนิมนต์ท่านที่ชื่อจูฬปันถกะ คนรับใช้ไปกราบนิมนต์ตามพระดำรัสนั้นด้วยคำว่า ข้าแต่พระคุณเจ้า พระบรมศาสดารับสั่งให้มานิมนต์พระจูฬปันถกะขอรับ ปรากฏว่าพระภิกษุทุกรูปต่างก็พูดเหมือนกันว่า อาตมาชื่อพระจูฬปันถกะ คนรับใช้ไม่รู้จะทำอย่างไร จึงต้องกลับไปกราบทูลพระบรมศาสดาตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอีก พระพุทธองค์ทรงตรัสแนะนำว่า ถ้าพระภิกษุรูปใดพูดขึ้นก่อน เธอจงจับมือภิกษุรูปนั้นไว้แล้วนำท่านมา ส่วนพระภิกษุที่เหลือก็จะหายไปเอง คนรับใช้ปฏิบัติตามที่พระผู้มีพระภาคทรงแนะนำนั้นแล้ว ได้นำพระจูฬปันถกะสู่ที่นิมนต์ เมื่อเสร็จภัตกิจแล้ว พระบรมศาสดาทรงมอบให้ท่านเป็นผู้กล่าวภัตตานุโมทนาอันเป็นการเสริมศรัทธาแก่ทายกทายิกา พระจูฬปันถกะ หลังจากที่สำเร็จเป็นพระอรหันต์แล้ว ได้เป็นกำลังช่วยกิจการพระศาสนาตามความสามารถของตน โดยที่ท่านเป็นผู้ที่มีความเชี่ยวชาญในมโนมยิทธิ พระบรมศาสดาจึงทรงยกย่องท่านในตำแหน่งเอตทัคคะผู้เป็นเลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางผู้ชำนาญในมโนมยิทธิ พระจูฬปันถกะดำรงอายุสังขารสมควรแก่กาลเวลาแล้วก็ดับขันธปรินิพพาน มาถึงตรงจุดนี้ หลายท่านอาจสงสัยว่า พระจูฬปันถกะนั้นเป็นถึงพระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ แถมยังเป็นผู้เลิศกว่าภิกษุทั้งหลายในทางชำนาญในมโนมยิทธิ เพราะเหตุใดพระจูฬปันถกะท่านถึงได้เป็นผู้มีปัญญาน้อยนักในชาตินี้ ด้วยเหตุเช่นนี้ก็เพราะว่าในอดีตกาล ครั้งพระพุทธเจ้าพระนามว่ากัสสปะ พระจูฬปันถกะได้ออกบวชเป็นพระภิกษุในครั้งนั้นด้วย ท่านเป็นผู้ที่มีปัญญาดี สามารถจำหลักธรรมคำสอนได้เร็วแม่นยำ ท่านเห็นเพื่อนภิกษุรูปหนึ่งซึ่งมีปัญญาทึบ ท่องสาธยายหัวข้อธรรมเพียงบทเดียวก็จำไม่ได้ ท่านจึงหัวเราะเยาะ ทำให้ภิกษุรูปนั้นเกิดความอับอาย เลิกเรียนสาธยายหัวข้อธรรมนั้น เพราะกรรมเก่าในครั้งนั้น จึงเป็นผลติดตามให้ท่านเป็นผู้มีปัญญาทึบโง่เขลาในอัตภาพนี้ อย่างไรก็ดี เรื่องของท่านจูฬปันถกะเถระนั้น เป็นตัวอย่างสำคัญที่แสดงให้เห็นว่า การท่องจำหรือการเรียนหนังสือไม่เก่งนั้น ไม่ใช่อุปสรรคหรือเงื่อนไขในการบรรลุธรรมแต่อย่างใด ปัญญาในการบรรลุมรรคผลนั้น เป็นคนละเรื่องกับปัญญาในการท่องบน จดจำเรียนรู้ ศึกษาเล่าเรียน อันเป็นเพียงปัญญาในขั้นต้นที่เรียกว่าสุตตมยปัญญา หากแต่ปัญญาในการบรรลุมรรคผลนั้น เป็นภาวนามยปัญญา อันเป็นปัญญาอันเกิดจากการพิจารณาอย่างแยบคายเพื่อรู้เห็นตามความเป็นจริงของโลก เป็นปัญญาที่เกิดจากการปฏิบัติ หรือลงมือทำด้วยตนเอง ดังเรื่องราวของท่านจูฬปันถกะเถระที่ท่านได้สดับกันในวันนี้